จะไปเรื่องโยกย้ายเห็นข่าวนี้แล้วทนไม่ไหวนี่เกิดขึ้นตี 3เองฮะ
ค่ะ
มีคุณสิริพันธ์นะฮะ ชาวจังหวัดสุรินทร์เข้าแจ้งความกับตำรวจโรงพักดินแดงตรงนี้เองนะฮะตอนตี 3คิ้วข้างขวามีรอยฟกช้ำต้นขาซ้ายเป็นแผลถูกของมีคมขีดข่วน ให้การว่าเธอถูกคนร้ายฉุดเข้าไปในรถยนต์แล้วชิงทรัพย์บริเวณริมทางเท้าย่านปากซอยประชาสงเคราะห์ 26 ดินแดง เธอบอกว่าเป็นพนักงานแคชเชียร์โรงแรมย่านพญาไทเลิกงาน 5 ทุ่ม ขึ้นรถประจำทาง มาที่ซอยนี้เพื่อซื้อของกินจากนั้นเดินมาตามทางเท้าจะกลับบ้าน ระหว่างนั้นมีรถยนต์รุ่นเก่า คันหนึ่งโหลดเตี้ยจำทะเบียนไม่ได้ขับมาจอดข้างแล้วคนร้ายเป็นผู้หญิงหนึ่งคนกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง ลงจากรถเข้ามาฉุดตนเข้าไปในรถเลยนะฮะ พอฉุดเข้าไปขู่ว่าถ้าขัดขืนจะฆ่าทิ้ง จากนั้นคนร้ายพาไปนั่งที่เบาะหลังแล้วในรถยังมีผู้ชายเป็นคนร้ายอีกหนึ่งคน นะแล้วจากนั้นเนี่ย ก็ปรากฏว่าคนที่อยู่นั่งข้างเนี่ยเอามีดขึ้นมาจี้จำได้ว่าสูงประมาณสัก170 เซนผิวคล้ำหน้าผากมีรอยบาก จี้เอาเงินสดในกระเป๋าสะพายไป 3,000 ดอลลาร์อีก40 ดอลแหวนทองอีกโทรศัพท์มือถือ จากนั้นคนร้ายพาขับเข้าไปในซอยประชาสงเคราะห์28ทะลุไปออกข้างโรงเรียนพร้อมพันธ์วิทยาแล้วไปถึงประชาชื่น แล้วก็ให้ตนโทรศัพท์ไปบอกคนที่บ้านให้โอนเงินเข้ามาใน ATM ของตนอีก10,000ไม่อย่างนั้นจะฆ่าทิ้ง คุณสิริพันธ์บอกว่าด้วยความกลัวก็เลยโทรศัพท์ให้คนที่บ้านโอนเงินมาเข้าบัญชีแบงก์ไทยพาณิชย์ จากนั้นคนร้ายที่เป็นผู้หญิงได้ถือบัตร ATM ของตนจอดรถเนี่ยลงไปกดที่ตู้ ATM แถวประชาชื่น พอกดเงินอีก10,000เสร็จก็พาตัวเอง พาเธอเอามาปล่อยทิ้งข้างทาง คุณสิริพันธ์บอกว่าก่อนลงจากรถอ้อนวอนขอเงินค่ารถกลับบ้าน หนึ่งในคนร้ายให้มา100ฟังเสียงดูฮะ
ไม่เคยเห็นหน้าเลยค่ะ
ระหว่างทางพูดอะไร
มันก็ขู่จะฆ่าอย่างเดียวไอ้ผู้ชายคนหนึ่งมันมีมีดด้วยค่ะ มันก็จะฆ่าอย่างเดียว
อายุเยอะไหม
ประมาณ27
หมายถึงว่าคนนั่งเบาะไหนเขาใช้อาวุธอะไรยังไง
คนเบาะหลังค่ะ
นั่งเบาะหลังสองคน
ค่ะ มีข้างซ้ายมีผู้ชายข้างขวามีผู้หญิงค่ะ
ค่ะแล้วก็คือ
แล้วก็ คนขับเป็นผู้ชายแล้วก็มีผู้หญิงนั่งข้างหน้าด้วยค่ะ หนูนั่งตรงกลางข้างหลังค่ะ
เขาขึ้นไปเขาก็คือเอาคนที่นั่งข้างหลังผู้ชายที่นั่งข้างหลัง
ค่ะ
ยังไงนะเอามีดจ่อ
ค่ะขู่แบบจะเอาตังค์จะฆ่า มันก็จะฆ่าหนูแต่ว่า แฟนมันข้างๆห้ามไว้บ้างค่ะ เพราะเหมือนคนแบบติดยาเหมือนคนเมายาค่ะแบบควบคุมสติตัวเองไม่ค่อยได้
อืม
บางทีแฟนก็แบบ ห้ามไว้แบบบางทีมันจะฆ่าหนูอะค่ะ
อืม
มันถือมีดไว้ตลอดเลย
ค่ะ
แล้วมีแบบตบท้ายทอยหนูด้วย
อืมแล้วตรงที่มันทำอะไรบ้างมันทำร้าย
คือเข้าไปคือมันก็แบบ ดึงเอากระเป๋าหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอ้โห
น่ากลัว
น่ากลัวมากนะฮะ
ค่ะ
คือกระชากกระเป๋าเอาไปซะอย่างดีกว่า และอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้หดหู่เลยฮะหนักเลยเพราะว่าไปซื้อกับข้าวให้แม่ตอนตีสี่
ใช่ค่ะแล้วก็เกิดเหตุขึ้นนะคะมีเด็กหญิงอายุ 14 ปีค่ะปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยแจ้งตำรวจว่าน้องเนี่ยถูกข่มขืนจริงๆเด็กอายุ 14 เนี่ยมีน้องอีก2 คนคืออายุ 5 ขวบกับ 3 ขวบตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยคือไปด้วยกันไปซื้อกับข้าว
ไปด้วยกัน
3 คน
คือ14คนหนึ่ง5 ขวบคนหนึ่ง3ขวบคนหนึ่ง
ค่ะ ใช่ตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ย5 ขวบกับ 3 ขวบเนี่ยอยู่ในอาการตกใจแล้วก็บอกว่าพี่สาวอายุ 14 เนี่ยอยู่ในห้องกำลังถูกข่มขืนอยู่ตำรวจก็บุกเข้าไปในห้องนะคะไปพบผู้ต้องหาชื่อนายวัชระวงบาทมีอาชีพขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่ผืนเดียวก็จับกลุ่มตัวแล้วมาสอบปากคำนะคะแล้วก็เอาน้องส่งโรงพยาบาล สอบไปสอบมาเนี่ยนายวัชระเขาบอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาพบเด็กหญิง3 คนที่ออกมาซื้อข้าวน้อง3 คนเนี่ยออกมาซื้อข้าวให้แม่แถวแถวซอยสวนหลวง9เขาก็อ้างตัวเป็นตำรวจเข้าไปกล่าวหาเด็กว่าเด็กเนี่ยดมกาว
อ้างเป็นตำรวจเลย
อ้างเป็นตำรวจแล้วบอกว่า3 คนนี้ดมกาวแล้วก็เอาทั้ง3 คนเนี่ยขึ้นมอเตอร์ไซค์มาบอกว่าเดี๋ยวพาไปตรวจค้นที่โรงแรมพอไปถึงห้องเช่าเนี่ยค่ะก็บังคับให้เด็กหญิงอายุ 14 เนี่ยกินเหล้า เด็กปฏิเสธเขาก็เลยต่อยเข้าไปที่ท้องเอาโทรศัพท์มือถือเก็บไว้1 เครื่องแล้วก็นำไปล่วงละเมิดทางเพศนะคะส่วนน้องอีก2 คน5 ขวบกับ3 ขวบเนี่ยวิ่งหนีออกมาขอความช่วยเหลือตอนที่ตำรวจไปเนี่ยสภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมาสุราอยู่ค่ะเขาบอกเขาไม่ได้ข่มขืนนะ3 ปีก่อนเขาทำงานเป็นรปภ.ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาดื่มสุรากับภรรยาอยู่ที่บ้านจนเมาเลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกมากะจะมาหาซื้อยาบ้าเสพระหว่างทางเห็นเด็ก3 คนเดินอยู่คิดว่าเด็ก3 คนนี้ขายยาบ้าแน่เลยเขาก็เลยไปสอบถามเพื่อที่จะขอซื้อปรากฏเด็กปฏิเสธเขาก็เลยอ้างเป็นตำรวจฉุดเด็กขึ้นรถค่ะ
ฟังเสียงดูฮะ
กินเหล้าไป
ครับผมกินเบียร์
ทำอะไรไปมั่ง
ก็แก้ผ้า
ข่มขืนเด็ก
ไม่
รู้จักกันมาก่อนไหม
รู้จัก
เรียกไงให้ไปฉุดเข้ามาจากไหน
ผมไม่ได้ฉุดครับ
ไปพาเข้ามาจากไหน
อนุซอย9
ได้ยังไงคะ
แล้วก็พามาหา โรงแรม
เออ
แล้วกะว่าจะไปเอา
ฮะ
ยา
ยาอะไร
เสพติดยาบ้า
อืม ได้ยังไงคะ
ผมก็เลยแกล้งทำ ว่า เป็นตำรวจเป็นสาย
อืม ฮะฮะ
ตำรวจแม่บอกว่าเป็นตำรวจ
เออ บอกว่าเด็กติดกาว
ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ว่าเด็กติดกาวเขานั่งอยู่กับเด็กผู้ชาย
อืม
นั่งดมกาวอยู่
ฮะ แล้วบอกว่าเป็นสาย
ครับผม
แล้วจะมาเอาตัวเข้าไปไหน
ก็ไม่เอาผมถามเค้นเขาว่าเขามีปล่อยงานไหม
อืม
ได้ขายยาบ้าไหม
ฮะ แล้วไง
เขาบอกเขาไม่ให้ขาย
ค่ะ
ครับผม
แล้วเราก็เลย
ก็เลยพาเด็กมาที่โรงแรมก็เลยมา
พาขึ้นรถก่อน
ครับผม
ขึ้นรถมอไซค์บอกว่าจะไปโรงพักเหรอ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วยังไงอีก
ก็ค้น
ค่ะ
ครับผม
พามาโรงแรมแล้วก็ข่มขืน
ไม่ผมขืน
อืม แล้วเด็กสองคนก็คือวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือเหรอ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วตำรวจเข้าไปจับ
ครับผม
แล้วทำไมคือเลือกเหยื่อยังไงหรือว่า ดูเขาไว้ก่อน
คือผมไม่ ได้เลือกเหยื่อครับ
ค่ะ
นี่ฮะ
วันเมื่อวาน
ยังปฏิเสธอ้างว่าไม่ได้ข่มขืนนะฮะแต่ว่าตำรวจเนี่ย เข้าไปค้นที่โรงแรมเลยแล้วไปเจอเนี่ยไปช่วยออกมาได้หวุดหวิดเลยนะฮะ
ใช่
แต่ความจริงเขา จริงๆสายไปด้วย
อืม
โอ้ยนี่พยายามเช้ามืดที่น่ากลัวจริงๆสองเหตุการณ์ติดกันในวันเดียวในกรุงเทพมหานครนี่เองเนี่ยน้องไบรท์ดินแดงที่หนึ่งประเวศที่หนึ่ง
ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อครับ 7:50 น.เรื่องเล่าเช้านี้ครับ ภาษีกันบ้าง ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับกรมสรรพากรฝากผมมาบอกนะครับว่าสนับสนุนให้ผู้ประกอบการธุรกิจบันเทิงก็คือนักแสดงสาธารณะ ผู้จัดละครและรายการเกมโชว์ต่างๆรวมถึงตัวแทนนักแสดงด้วย ให้ได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการภาษีอากรของนักแสดงนักร้องศิลปินหรือนักแสดงสาธารณะ เพราะฉะนั้นกรมอุตสาหจัดสัมมนา อบรมเป็นพิเศษเลย วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่อาคารกรมสรรพากรพหลโยธินซอย 7นะฮะ ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปวันนี้เลยนะครับ กรมสรรพากรจะมีผู้ทรงคุณวุฒิมาบรรยายให้ฟังแล้วมีข้อซักถามยังไงถามได้เลย ไปหากรมสรรพากรนะฮะไม่ต้องไปหวั่นไหวบางคนไปล่ำไปลือกันว่าโอ๊ยเดี๋ยวเขาจะไปลิสต์ชื่ออะไรยังไงกรมสรรพากรฝากบอกผมว่าไม่มี คือไปรับรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องและทำให้ถูกต้องด้วย
ค่ะ
นะฮะ และคนที่หลายคนอาจจะอยากถามมากที่สุดว่าตกลงวันนี้จะไปหรือเปล่าน้องไบร์ท
คุณพลอยเชอร์มานนั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้ไปขี่ควายนะ
ใช่ไปร่วมกับแคมเปญของคุณแอดคาราบาวนะคะผู้สื่อข่าวก็ไปถามค่ะว่าที่สรรพากรเชิญไปวันนี้เดี๋ยวคุณพลอยจะไปไหมคุณพลอยก็บอกว่ารู้สึกดีใจที่ผู้ใหญ่ยังให้ความเอ็นดูเดี๋ยวจะไปร่วมฟังบรรยายด้วยคือที่ผ่านมาคุณพลอยบอกว่ามีฝ่ายบัญชีช่วยดูแลตัวเองก็เลยไม่ค่อยได้สนใจแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้อยากมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องภาษีมากขึ้น
แล้วเธอยังเปิดใจหลายประเด็นเลยใช่ไหม
ใช่อย่างประเด็น
แต่ว่าอาจจะพูดน้อยลงละ
ใช่ค่ะคือเธอบอกว่าคือเธอไม่อยากจะพูดเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณทวีศักดิ์ที่บอกว่าเธอไปหยิบยืมสำเนาบัตรประชาชนไปรับเงินค่าตัวเนี่ยเธอบอกว่าเธอไม่อยากจะตอบตรงนี้เพราะว่าก็ยังไม่เห็นหลักฐานที่คุณทวีศักดิ์พูดก็เดี๋ยวจะเข้าใจกันคลาดเคลื่อนไปอีกรวมไปถึงประเด็นของคุณนาวินต้าด้วยที่เขียนข้อความลงใน Instagram เนี่ยนะคะคุณพลอยก็บอกว่า คุณนวินต้าก็ทำถูกแล้ว คุณพลอยเองก็คุยกับคุณต้าเหมือนกันว่าให้ใจเย็นๆ อยากจะให้พี่ต้าเงียบๆจะดีกว่า คุณพลอยบอกไปด้วยบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีเจตนาจะดูถูกใคร แต่ว่าเหมือนแค่ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยคนจะเลือกทำอะไรก็ได้ แต่ทำไมถึงเลือกที่จะเป็นแบบนั้น คือพูดอะไรที่มันรุนแรง ใช้ถ้อยคำหยาบโลนด่าพ่อด่าแม่หยาบมาก พี่ต้าเขาหมายถึงว่าทำไมคุณถึงเลือกที่จะทำแบบนี้ บางคนจะผิดจะถูกเนี่ยไม่รู้ แต่ขอให้ได้แค่แสดงความคิดเห็นด่าได้ก็สะใจกันไปว่าอย่างนี้เนี่ยนะคะ ส่วนที่บอกว่าทำให้ดาราร่วมวงการถูกจับตามองเรื่องภาษีไปด้วย คุณพลอยบอกประเด็นนี้เนี่ยก็ต้องขอโทษไม่รู้จริงๆ
อืม
พลอยดูแล้วเนี่ยเรื่องมันเหมือนรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จริงๆเนี่ยพลอยก็อยากตายอยู่เหมือนกัน
อุ้ย
ว่าอย่างนี้เลยนะคะ บางทีก็เครียดมากเนี่ยนะคะ จะใกล้วันเกิดพลอยแล้ว ดันมาเจอเรื่องแบบนี้เศร้ามาก พลอยก็ร้องไห้เสียน้ำตาเยอะแบบไม่เคยเสียน้ำตาเยอะแบบนี้มาก่อน
คือความจริงมีคำพูดดุเดือดกว่านั้นด้วยซ้ำไปเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะในแง่ที่เธอโทษตัวเอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็รวมถึงเนี่ยเรื่องมันรุนแรงพลอยก็อยากตาย ถ้าไม่มีงานนี้พลอยไม่ออกจากบ้านเลยหมายถึงงานเมื่อวานนี้ที่พี่แอดจัดเนี่ยนะฮะไม่ออกจากบ้านเลยนะฮะไม่ไปไหนเลย เธอบอกว่าจะวันเกิดพลอยอยู่แล้วดันมาเจอเรื่องนี้โคตรเศร้าเลย พลอยร้องไห้เสียน้ำตาโคตรเยอะแบบไม่เคยเยอะอย่างนี้มาก่อน ด้วยคำพูดที่เธอบอกเนี่ยนะฮะที่ขาดสติของเธอ ฟังเสียงดูฮะ
ก็เริ่มดีขึ้นนะคะ แต่ว่ายังไม่ดีสักทีเดียว แต่ว่าค่อยๆดีขึ้นแล้ว ทุกคนให้กำลังใจเยอะก็ขอบคุณมากๆ คือไปไหนแล้วเขาก็แบบเออสู้นะเป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยพลอยไม่ผิดพี่รู้อะไรเงี้ยพลอยก็แบบขอบคุณมากอะไรเงี้ยค่ะสำหรับพลอยแล้วพลอยก็ได้ให้ทนายหรือว่าผู้ที่ดูแล ทางด้านกฎหมายของพลอยเนี่ยออกมาพูดแล้ว ถ้ามันยังมีข้อสงสัยหรือว่าอะไรที่มันเคลือบแคลงใจหรือว่า ยังไม่ชัดเจนพลอยสามารถให้ ทนายของพลอยมาแถลงได้อีกรอบขอบคุณพี่ต้าพลอยก็คุยพี่ต้าแล้วว่าเออใจเย็นนะแบบคือตอนนี้มันเป็นกระแสสังคมที่แรงมาก คนที่ไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดอะไรขึ้นเนี้ยเขาก็แบบเขาก็ว่ากันรุนแรงอะค่ะก็อยากให้พี่ต้าแบบ แบบเงียบๆดีกว่า เข้าใจว่าพี่ต้าปกป้องพลอยแต่พลอยก็เห็นใจพี่ต้าไม่อยากให้พี่ต้ามาโดนด้วย คือเขาไม่ได้มีเจตนาว่าจะดูถูกคน แต่ว่าเหมือนแค่แบบว่าเออในโลกของอินเทอร์เน็ตเนี่ยคนเรามันเลือกที่จะ เป็นอะไรก็ได้ แต่ทำไมกลับเลือกเป็นแบบนั้น ก็คือเหมือนแบบเขาพูดเหมือนว่าคำพูดที่มันรุนแรง คือแบบว่ามันมีคนมาว่าในอินสตาแกรมพลอยแบบด้วยถ้อยคำที่มันค่อนข้างหยาบโลนมาก หยาบมากแบบหยาบสุดๆด่าแบบด่าถึงพ่อถึงแม่ถึงชาติตระกูลแบบคือด่าทุกอย่างบางทีแบบไม่รู้เรื่องอะไรก็ด่ากราดหมดเลยพี่ต้าเขาเลยหมายถึงว่าเออไอตรงเนี้ยทำไมอินเทอร์เน็ตทำไมคุณเลือกที่จะเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตรงนี้ขึ้นทำให้เพื่อนดาราส่วนมากโดนจับตามองเรื่องภาษีขึ้นเยอะเลย
ไม่ทราบ จริงเหรอคะก็ขอโทษแทนทุกคนด้วยกันค่ะ <laughs>
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เชิญได้เลยนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
เราก็จะมีน้องไบรท์ไปด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะไปทำขั้นตอนคือไปรับฟังข้อเท็จจริงเพื่อจะได้นำเสนอ
อืม ใช่
ช่วยกันอีกทางหนึ่งด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เอาช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อนะครับ 8:09 น.เรื่องเล่าเช้านี้ นายกรัฐมนตรีเช้านี้เดี๋ยวจะลงนราธิวาสนะฮะ
ใช่ไปใต้ค่ะ
และรัฐบาลคุณเฉลิมดูเหมือนจะขอเรียกประชุมหรือเชิญประชุมสสประชาธิปัตย์10 คน เดี๋ยวกลับมาครับ